ตื่นมากับมัน ค่ำมากับมันพี่น้อง สบายดีเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ตากมันอีกคือเก่าพี่น้อง ตากมันอีกคือเก่าจ้า มาทางด้านอาหารการกินเฮาบัดนี้พี่น้อง โอ้ คือสิเปื่อยแล้วแหละ ใส่ละจองอยู่นี่ลูก มื้อนี้สิแกงไก่บ้านเด้อพี่น้อง เบิ่ง เปิดแฟลชก็เห็นบ่ หยิบเบิ่งตอนไก่ก็เด้อพี่น้อง ป๊าด ยังบ่อยากเปื่อยเสย ไก่บ่เปื่อยแกงเป็นบ่นี่นะ เปื่อยบ่เปื่อยบ่จักแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาหิวแล้ว <coughs> เราจะใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง นิดนึง เพราะมันนัวนะ บ่ใส่จักดีก็บ่ได้พี่น้อง โอ้ ที่ขาดบ่ได้พี่น้อง อยู่หั่นแหละลูก อยู่หั่นแหละ อยู่หั่นแล้ว ข้าวเบือพี่น้อง เตรียมข้าวเบือลง โอ้ อยู่ทางเพ ฮะ อีหมู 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 เฮ็ดกินจ้า เพ เพ แกงไก่ แกงไก่
แกงไก่ โอ้ แซ่บ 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 แซ่บ
กินข้าวแล้ว ไปกินข้าวเด้อ ไปใช้ได้เนี่ย มาโหลดนี่
มาเอาโหลดเมือเลยเด้
เมือแล้วไผมาอ่ะ
หลานน้อยมาเอา ไปก่อน เพิ่นสิไปก่อน อันนั้นนั่น
ยังบ่ทันแล้วอยู่
แล้วยัง บ่ดอก บ่ได้แล้ว ได้บ่ทันได้เว้าแล้ว หาลูกมาทุกคนน่ะสิเว้า
เออ
เขามาบ่ เขาบ่มา บ่สิได้
เจ้าเหรอพี่น้อง เจ้า เจ้า แกงไก่ใส่ปีเด้อพี่น้องเด้อ แม่จะบ่ทากินข้าวบ่แม่ แน่ ระวังตกเด้อ แกงไก่ใส่ปีพี่น้องเอ้ย อย่ามาเด้อลูก อย่ามาเด้อ ซีมมันก็เด้อพี่น้อง หักเอาปีลงบ่ บ่เป็นหยังดอก ไก่มันสุกแล้วพอ จาง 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 เอ้ย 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 จางแฮงพี่น้อง อาหารเช้าพี่น้อง อีหยังลอย อีหยัง เฮ้ย เฮ้ย ว้าย โอ้ย รวยคักอีหลี ซีมเบิ่งอีกบาดนี้พี่น้อง คันบ่จ้าวจั่งว่ากันใหม่ คันบ่จ้าวมื้อนี้เทลงหม้อ เทลงตารางบ่พี่น้อง <laughs> ยังบ่จ้าวอยู่เด้พี่น้องเอ้ย จักมันขาดหยังวะ แป้งนัวน่ะใส่ตั้งแต่ต้มพู้นพี่น้อง เพราะว่าเขาถ้าพ่อกิน โอ้ เขาถ้าพ่อกินเค็มพี่น้อง ส่วนมากก็กินจางๆ แล้วกินนัวแก่ๆ นะ ใส่แป้งนัวให้เราอีกก่อนเด้อจักบาทเด้อ พอเลยพี่น้อง บัดนี้พอ พอ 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 เอาผักอีตู่ลงก่อนเด้อ ผักนางตู่พี่น้อง กับใบผักบัวแดง จามปี จามปี เอ้ย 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 อย่าแม่ลูก อย่าแม่ โอ้ย มันเป็นแบบใด ห่วย ผักหอมป้อมในร้อยนี่นะ ใส่บ่วะเบิ่ง แม่นแนวบ่วะ ใส่แล้ว โอ้ย จามปี จามปีอยู่ โอ้ยสิจับก็บ่จับเออ แซ่บแล้วบัดนี้พี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ สมกับบ่อยู่เด้อมื้อนี้น่ะ อยู่แต่กับลูก แซ่บแล้วแซ่บแล้ว อร่อยแล้วพอแล้วเด้อพี่น้องเด้อพอแล้วเด้อปรุงก่อนเด้อ เวลากินพี่น้องไผก็บ่มากินนำมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ เขากินอยู่ลุม สบายดีเด้อ
สบายดี
บ่ต้องเอามาตักบ่ต้องเอามาตักเอามาตักมันก็อยากตักเห็นเขาตักมาไปมาหน่อยหน่อย
กินข้าวเช้านำกันเด้อ
เอาของลิ้นพี่อ่ะของลิ้นพี่อ่ะของลิ้นพี่อ่ะ
อ้อมไก่พี่น้อง
นี่จะตอนไก่วันนี้นะพักโอ้ย
มันแรงเอาบ่ กินข้าวเด้อ แล้วพ่อให้มานี่
อ่าแล้วเจ้าของมัน
ได้
นี่ค่ะเบิ่งนะแม่ก่อนนะ น่ะกินแล้วก็มาขับว่าเขานี่ เออจ้าเอาตาคะเอาตามาให้นั่งบนป่าเออยายมุ่งว่าให้เป่าเองมันเถอะ
เบิดแล้วบ่ได้นี่มาแล้ว เออกินเองเด้อบัดนี้เด้อเบิดแล้วพ่อ
แว่นตาไปแว่นตามาให้แม่ดู เฮ้ยดำดำอะไรไหม ดำดำมาเอามาไป เออ แซ่บอยู่
มันเขา อืม ส่วนน้ำบ่มีแห้ง ไปยังอันนั้นน่ะเฮ้ย
แต่ข้าวใช้เรียกผมเป็นเนี่ยเนาะ
ว่า
เอาตอนพักก็ก่อน
ลูกก็นั่งบังอยู่
อืม หาเอาตอนพักบ่ ตอนปีมันน้อยคือจะบอกเนาะ
อืม
เธอหนาสิซอยปีใหญ่กว่านี้
ไม่
เซ็ตของเอือเซ็ตเซ็ตเซ็ตแต่มึงนึกมันสิอะไรถ้าเบิ่งเด้อ มันสิเอาไปหายเอาสิไปหาย
อืม
ขอลูกขอเอา เอออืม
อืม อืมเข้ามา ไปกิน เราให้ลงบายนะ บ่บ่บ่
ลูกกิน
มันมีสอบไล่สองสอบ สอบไล่สองสอบนะเขาเจ้า
เรื่องเขาสีนี่บอกเลยตัวกู
รอจะพุ่นแล้ว
มีใช้ก็ออกมาเรียบร้อยหรือเปล่า
เออวัฒนาเฮือนเขานั่นแหละ
อืม
ในสำนักบ้านน่ะคนฝากทางน่ะนะเฮือนตากแลมนั่น
อืม
เออที่เมื่อกี้เนี่ย ไอ้แก้มบ่ ฮะแก้มบ่
เจ้า
พระเจ้าสองสอบคนนี้สองสอบเขาบอกว่าเขาสอบไล่น่ะเขาเจ้า
นั่ง นั่งก็แม่ได้กินกัน
เอาไปส่งเลยบ่
เออ
พี่เอาไปส่งเลยบ่
เออสุดแล้วสิไปเออ
อ่านะ
มีข้าวเดียวแล้วที่สอบ
เอาไว้ กินตาเต้า
ข้าวนะ อืม
เขาเนี่ยเนาะ
นี่ไข่มดแดง ทางง่ายๆก่อนไป อืม
เอาเนาะ
แล้วเขาบอกเอา กงม่วงเขา
อืม
แต่ว่าเขาเห็นอยู่เขาก็แย่ว่ามันใหญ่เนาะ
อืม
เพราะมันเป็นกงม่วงเขาเนี่ย
ป้าอยู่เทิงพี่ ป้าอยู่เทิงพี่
อืม
ไปแล้วมาหาห้องกินมาที่ตักให้กินข้าวอยู่
โทษครับ
หายังเงินป้าทีเดียว ตอนหนาจะว่าประจำการ
ก็บัวหน้าได้เลยนะ
ให้ผ่าน่ะ
อยู่ห้องผมเอา
ผ่าด้านมันใหญ่เลย
อยู่ห้องหาจะไปกิน
เมื่อไหร่
8 9 โมง 9 โมง 10 โมง
ทางว่ามั้ย
อะไรยังฝึกค่ะ
มันสาวนา สาวนาแล้วสาวนาไปเหมือนมือคู่คน
ยังว่าหาแล้ว
ผ่าด้านใหญ่ได้ปะลูก
เออดำเล็กอยู่เทิงมึง
น้ำจ้าก็ด้านไหน น้ำ
ให้กินกังเว้นบ่
ใช้
อืม โอ้ยผู้พาผมเอ้ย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 
น้ำ
เอาไป
โม เย็ดเย็ดเย็ด ปีนเลย
ไปกินกลางเว้นผูกไปตอนแรง
เอา ค่อยมากคนบ้านะ
โอ้ย
กังเว้นกับบ่ายโมงเจ๊ง คือเครียดไว้ตอนเช้าอ่ะ ผู้แกน2 โมง 3 โมงบ่
อืม นี่ว่าตอนแรงกับ3 โมง ตัดแต่ไปเลยบัด
อ๋อ เอามา
หาหน่อย
อืม
แน่
หาหน่อย
อันเด้
เอ้ย เอามาแม่
เอามา เอามาเอา มามามา
โอ้ยอยากให้กินอย่างกว้างกว้าง
มามาให้นาพ่อสิเสียวันนี้
ต่อ
มาวะ มันยากได้ฮะ ไอ้ตอนนั้นมันก็ตกมือตกตารางอ่ะ
เอามาเอามาเอามามา เอามา โอ้ย
กูเขียนแรงเลย กะหาหลอกหน่อยเด้อ
เขียนมาใช้บัตรนี่ เอา
อย่าเลย
เอาเข้ามา
มึงหยอกเลย
เอางับเข้ามา
หยอกหลักเลย ยาจัง
อิ่มแล้วพี่น้องเออ
อ้าวต่อนะ
นี่เขียดครับว่า
บังกล้องแม่นะ
เออเครียดเครียด เออ เครียดเออ เออเครียดนะ
แบบมีแนวกินกินจะแบบบ่เป็นแบบบ่มีหิว